สวัสดีครับ วันนี้ ได้ของหายากมารีวิวให้พี่ๆชมนะครับ ก็คือ แม่นางกวักนะครับ หลวงพ่อสังวัดใหม่กอนะครับ มาเดี๋ยวพามาดูนะครับ นี่นะ เป็นพระที่น่าใช้น่าเก็บนะครับ นี่คือเขาตั้งไว้ร้านค้าเลยนะครับ พอดีผมได้บูชามานะ นี่นะครับ เป็นพระรูปหล่อลอยองค์นะครับ เป็นเป็นแม่นางกวักนะครับ ของหลวงพ่อสังชุติมันโตวัดใหม่กอนะครับ ถูกจะสร้างขึ้นเมื่อปีประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ อ่าดูนะครับ ทำได้สวยงามมากนะ ถูกจะสร้างเพียงเนื้อเดียวนะที่ผมเคยเจอนะครับ ก็คือ เนื้อทองเหลืองเนี่ยครับ เนื้อคล้ายๆกับ เอ่อคล้ายๆฟ้าบาทนะครับ แต่เป็นทองเหลืองนะ มีเก๊ด้วยนะครับพระเก๊จะเป็นตะกั่วนะ อ่านี่นะครับ สังเกตดูนะครับ รอบๆหลวงพ่อนะครับ รอบๆนะครับ ดูนะครับ รอบๆนางกวักนะ อ่าดูไปเรื่อยๆ สวัสดีครับ วันนี้ ได้ของหายากมารีวิวให้พี่ๆชมนะครับ ก็คือ แม่นางกวักนะครับ หลวงพ่อสังวัดใหม่กอนะครับ มาเดี๋ยวพามาดูนะครับ นี่นะ เป็นพระที่น่าใช้น่าเก็บนะครับ นี่คือเขาตั้งไว้ร้านค้าเลยนะครับ พอดีผมได้บูชามานะ นี่นะครับ เป็นพระรูปหล่อลอยองค์นะครับ เป็นเป็นแม่นางกวักนะครับ ของหลวงพ่อสังชุติมันโตวัดใหม่กอนะครับ ถูกจะสร้างขึ้นเมื่อปีประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ อ่าดูนะครับ ทำได้สวยงามมากนะ ถูกจะสร้างเพียงเนื้อเดียวนะที่ผมเคยเจอนะครับ ก็คือ เนื้อทองเหลืองเนี่ยครับ เนื้อคล้ายๆกับ เอ่อคล้ายๆฟ้าบาทนะครับ แต่เป็นทองเหลืองนะ มีเก๊ด้วยนะครับพระเก๊จะเป็นตะกั่วนะ อ่านี่นะครับ สังเกตดูนะครับ รอบๆหลวงพ่อนะครับ รอบๆนะครับ ดูนะครับ รอบๆนางกวักนะ อ่าดูไปเรื่อยๆ